จากที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ก็กลายเป็นพูดได้ ใช้เวลาแค่ สามสิบ วันค่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะเคยเจอปัญหาพวกนี้นะคะ เช่น ฟังออกนะ แต่พูดตอบกลับไปไม่ได้ เรียนภาษาอังกฤษมานานก็ยังใช้จริงไม่ได้ หรือหลายคนค่ะจำภาษาอังกฤษได้แป๊บๆ สักพักก็ลืมค่ะ ลองเริ่มใหม่ไหมทุกคน เริ่มฝึกแบบนี้เลยค่ะ ทำตามหนังสือเล่มนี้ได้เลยนะคะ และไม่ว่าเราเนี่ยจะอายุเท่าไหร่ ก็สามารถฝึกตามนี้ได้เลยค่ะ หนึ่งนะให้เราเนี่ยฝึกจากประโยคที่พบเจอจริงๆ ในชีวิตประจำวันค่ะ เช่นการทักทาย การแนะนำตัว การสั่งอาหาร การถามทาง เล่มนี้ค่ะรวบรวมมาให้แล้ว ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบ Day วัน ถึง Day ที่ สามสิบ เลยค่ะ สอง กดฟังเสียงได้ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะเป็นหนังสือที่มีเสียงจริงๆค่ะ เพียงแค่อ่านแล้วก็ฟังไปพร้อมๆกัน จะทำให้เรานั้นจำได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สาม หนังสือเล่มนี้ค่ะ เสริมความรู้ด้วยคำศัพท์ที่รวบรวมไว้ให้แล้ว ให้เราค่ะได้ประยุกต์ใช้ในการแต่งประโยค ได้หลากหลายมากๆเลยกว่า ห้าร้อย คำค่ะ สี่ เป็นหนังสือนะคะที่พกไปไหนก็ได้ค่ะ ยิ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะที่เราเจอฝรั่ง ก็สามารถหยิบขึ้นมาแล้วพูดโต้ตอบได้ทันทีเลยค่ะ ห้า หมดกังวลว่าจะอ่านไม่ออกค่ะ เพราะหนังสือเล่มนี้นะคะมีคำอ่านภาษาไทย มีคำอ่านคาราโอเกะภาษาไทยพร้อมคำแปล ต่อให้เรานะอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่ง ก็ยังอ่านหนังสือเล่มนี้ได้แน่นอนค่ะ และที่สำคัญทุกคนค่ะ ช่วงนี้ค่ะครูพี่วันจัดโปรให้กับคนที่อยากเก่งภาษาอังกฤษ อยากสื่อสารได้ค่ะ ปกติหนังสือเล่มนี้นะคะ ราคาเต็มเนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบ ตอนนี้ครูพี่วันลดเหลือเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบ และที่สำคัญค่ะ ใครก็ตามที่สั่งซื้อจากคลิปนี้นะคะ พิเศษนี่เลยค่ะ รับของแถมไฟล์เสริมความรู้อีก ยี่สิบ ไฟล์ ใครสนใจทักแชทหรือพิมพ์สนใจได้เลยค่ะ